สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม
จ้า
สวัสดีนะครับโหวันนี้เรา happy เฮ้ย สีชมพู
อุ้ย
อุ้ย สีชมพูอ่ะ
สีชมพูจริงๆด้วยเมื่อกี้ไม่ น่ามองเข้าไปเลย
Pink light hurts Babe's eyes.
เป็นไรไหม
เป็น
เป็นไร
มันเข้าตาส่องเข้าตาเมื่อกี้
อะไรเข้าตา
สีชมพู เอ้า ก็สีชมพูเข้าตาก็มองลงไปสิ
อุ้ย
เห็นไหมบอกแล้ว
อะไรเข้าตา
ไม่เชื่อกันเนี่ย
อะไรเข้าตา
สีชมพูเหรอ
ผมนะครับ
Meanwhile, Babe's cuteness hurts Billy's.
กลับบ้านแล้วครับ
เห็นไหมล่ะ
ไม่เปิดคลิปสักที
โอเค วันนี้สำหรับวันนี้เราจะมา
ครับผม
reaction กันสำหรับ The Sign EP ที่
Welcome to EP7 Reaction.
7 นะครับ
ครับผม
ของเดิมตอนที่แล้วก็คือ
คือ
มันมีการเริ่มปล่อยเบาะแสอะไรมาบางอย่างและสำหรับคดีที่2คดีของคุณอาร์ตภาคินนั่นเอง
ใช่
ก็จะเหตุการณ์ ก็พูดขึ้นมา
เรื่องอะไรเหรอคะ พี่วิเพื่อนมีนะคะถ้าพี่ดาวอยากรู้อะไรอะถามมีได้นะ
ตรงเดียวที่มาหายาที่ผมปะ
เอาอีกแล้ว ไอ้เข้ม
สี่คน
ราดน้ำมันอีกแล้วลูกพ่อ
ใครวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ กูว่าก็คงเป็นเพื่อนพยานนั่นแหละ
ทุกช็อตเลยนะตั้งแต่ใน สถานีแล้วนะ
จากมุมผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้ว
กูว่าสองคนเนี้ยไม่ใช่เพื่อนในพยานหรอก
มึงไม่เชี่ยวชาญ
คนหนึ่งอะ แปลก
มึงมั่ว
แต่คนหนึ่งกิ๊กทัวร์
มึงมั่ว
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
ตาย ไอ้เข้ม
เป็นไปได้เป็นไปได้
มาแค่นี้ ราดน้ำมัน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ คุณอาร์ตไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้
ค่อยเหมือนงูเลื้อยอ่ะค่อยๆมาแบบ
แต่นี่เหมือนอะไรวะ
เนี้ย อะไร
แบบ
ยาในการรักษา
เอาไว้บอกคนที่ชอบแบบว่า
สุดท้ายเขาก็แจ้งทางเราว่า
แตะอ่าง
เขาอยากหยุดยาและทำการรักษาด้วยตัวเอง
ขอแตะอ่างหน่อย
<laughs> ตรงๆ
น่าจะเป็นเพราะว่าลักษณะนิสัย แล้วก็บุคลิกภาพของคุณเองมากกว่า
อุ้ย
ยา
ใจเย็น
ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่เข้ามาช่วย
คุยเรื่องงานอยู่แบบมัน เรื่องส่วนตัว
ด้วยความยินดีครับสารวัตร ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอีกเนี่ย
ครับ โหนี่ที่พวกเราไปถ่ายกันมาแบบ
นี่ เขาปั้น
แต่กล้องหน้าตาดีนะ คนนี้ก็หน้าตาดีนะเดินถือเสื้อนะ
ตัวเนี้ย
หน่วยนี้มีแต่คนหน้าตาดี
ตัวเนี้ย
น่ารัก
ตัวเนี้ย
กูว่าความสัมพันธ์ของคุณอาร์ตกับคุณก้าว
น่ารักอะ
ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานธรรมดาแล้วแหละ
อะไรวะเนี่ยคิดไม่ทัน
กูไปเจอเสื้อผ้าและของใช้ส่วน
นี่ มึงกำลังจะบอกว่า คุณอาร์ตเขายังรักคุณก้าวอยู่
ดูดิว่าจะค้างได้นานแค่ไหน
โอ้ยเห็นไม่เห็นแล้วเนี่ยโอ้
จงบอกสิว่า ใครคือคน
หยดเลือดที่เจอบนรถแท็กซี่
ของพญา
มันตรงกับคราบเลือดที่อยู่บน
เก็บกระจกละ
แล้วมันใช่คราบเลือดของคุณก้าวไหม
ใช่ จากการตรวจเทียบจากพวกเสื้อผ้าและของใช้ที่พยามาจากบ้านอาร์ตดีเอตรงกัน
เจ็บ
ยืนยันว่าเป็นของก้าว
แล้วภาพจากหน้ารถแท็กซี่ยืนยันว่าคุณก้าวโบกรถและขึ้นรถแท็กซี่คันนี้ แต่แท็กซี่บอกว่า
คุณหมอครับ อย่างเคสของคุณอาร์ตมันสามารถรักษาหายได้ไหมครับ ถ้ารักษาได้มันต้องใช้เวลานานขนาดไหน
เมื่อกี้
จาก กูไปส่งเอง
งั้น
จะรอนาน
วันนี้พี่หมอกลับไปก่อนเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวทานจะกลับกับพยา
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้ทานจะกลับกับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไอ้ทาน ให้ถึงห้อง
ฝากด้วยนะครับ
ห้องใคร
ไม่ต้องห่วง
สรุปที่บ้านมันรู้เหรอว่ามันจะพากูมาเนี่ย
เออวางแผน
เรื่องคดีเรียบร้อยใช่ไหมคะพี่ธาร
งั้นกูจะทำทุกอย่างเพื่อให้กูได้อยู่กับมึง กูจะไม่ไปไหน กูจะอยู่ข้างๆมึง
จะได้อุ่น
นี่ก็ไม่ยอม เชื่อใจกู
อุ่นไหม
กูจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้มึงเสียใจหรือเสียกูไป กูสัญญา
กูสัญญา กูสวย เฮ้ย
ดูโอ๊ยมาแล้วโอ้ย สวยเนาะ
สวย มันโหยหามันเหมือนเป็นความรักที่
ก็ใจอ่อนแล้วแหละอย่างเงี้ย
สี่ภพสี่ชาตินะทุกคน
เขินเหรอ
โอ้ย
ดูสิ
ทาน ทาน โอ้ my god
ลงไปเก็บของแป๊บนึง
โอ้ย
ตั้งใจดู เขิน
ตั้งใจดู ตั้งใจดูอยู่เนี่ย
เอา
หันหน้าหันหลังหันหน้าหันหลังเว้ย
มืออ่ะ
อุ้ย ท่านพญาทำไมสายตาท่านอยากจะ กลืนกินอะไรขนาดนั้นนะ ยังไม่หมดอีกอ๋อ ตายแล้ว ตายแล้ว ที่มาของคำว่าศพสีชมพูโอ้ย ศพสีชมพู Oh my god What เออมันสวย สวยอุ้ยสวยมาก
แผลเป็นแผลเป็น
โอ้ สวยมาก พยายามพูดเรื่องอื่นเพื่อกลบความเขินตัวเองอยู่ครับ เป็นอะไรร้องไห้ทำไมเนี่ย ร้องไห้ทำไม
เออ ไม่ร้องไห้หรอกนะไม่เคยคนร้องไห้กันหรอก
ยังเก็บ อยู่ในใจเสมอ
ซึ้ง
บ้า
จะกี่ชาติก็ยัง
ไม่พอถึงฉากนั้นแล้ว
อยากพบเธอ แม้จะนานแสนนาน
เออถูกต้อง
ก็วันนั้นเธอไลฟ์ไง
อ่าโอเค
เออชุดดำมาแล้วครับทุกคน
มูมูมันชอบ spoil ทุกคนไอ้มูมูมันชอบ
อยากดู
spoil
มีคนที่ยังอยู่ในนี้แต่ว่า